สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าวันนี้นะคะจะเป็นเรื่อง เรื่องอะไรเอ่ยต่อจากคาบที่แล้วก็ยังเป็นเรื่องอะไรคะอัตราส่วนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือให้คุณครูมีแผนภาพหรือว่าแผนผังให้นักเรียนดูนะคะแล้วก็ค่อยตอบคำตอบนะคะ เปิดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกันหรือยังเอ่ย อ่าหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะดูมีเป็นแผนผังนะคะให้นักเรียนตอบคำถามจากแผนผังที่กำหนดมาให้ อ่าโดยในแผนผังนะคะมีบ้านของบิวตี้มีร้านอาหารมีน้ำตกมีสวนผลไม้มีบ้านคุณยายมีตลาดน้ำแล้วก็มีร้านขายของฝากอ่าเห็นไหมแต่ละเส้นทางมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะแต่ว่ามาตราส่วนมาตราส่วนของที่เขากำหนดมาคือหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่กี่เมตรคะ มีด้านล่างเห็นไหมในช่องสีฟ้าฟ้า มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ เท่าไหร่เอ่ย อ่าเท่าไหร่คะมิสดอน หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร อ่าเนตฟาเดียเห็นไหมคะ เขากำหนดมาให้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ อ่าเจอกันหรือยัง อากินอาริสเจอยังคะ เกนเจอยัง นาบิน อ่าใครเจอก่อนเดี๋ยวเอาไปเลยห้าคะแนน อาริสเจอหรือยังคะอาริส มาตรามาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ อ่ามิสดอนเจอหรือยังคะมิสดอน อ่านาบินเจอไหมคะนาบิน เดี๋ยวดิครับ อ่าไม่มีใครเจอเลยเหรอคะอากินเจอไหมอากินอาริส
ไม่เจอ
อ่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวใครตอบก่อนได้ไปเลยห้าคะแนน ให้เวลาสองนาทีในการหา มาตราส่วนที่เขากำหนดมาให้หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร เท่าไหร่คะ นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูไหมเอ่ย มิสดอนได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมคะ อ่าไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะ อ่าคุณครูถามว่า มาตราส่วนที่เขากำหนดมาให้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ อ่าหกร้อยเมตรนะคะดังนั้นถ้าคุณครูถามว่าอันนี้สมมุติก่อนนะคะถามว่าถ้าบิวตี้เดินไป ที่ร้านอาหาร ต้องใช้ระยะทางเท่าไหร่คะ ต้องใช้ระยะทางกี่เมตร เนี่ยบิวตี้บ้านบิวตี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าเดินไป ที่ร้านอาหาร ต้องใช้ระยะทางกี่เมตร กี่เมตรคะอันนี้ห้าเซนติเมตรห้าเซนติเมตรหนึ่งเซนเท่ากับหกร้อยดังนั้นเอาหกร้อยคูณห้าเป็นเท่าไหร่คะ หกร้อยคูณห้าเป็นเท่าไหร่ ฮะ อ่าเก่งมาก สามพัน นะครับสาม สามพัน เมตรทีนี้หรืออย่าลืมเดี๋ยวคุณครูจะถามว่าหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับกี่เมตร อ่า หนึ่งพัน เมตรดังนั้นถ้าคุณครูถามว่าบิวตี้เดินเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรหนูจะตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเท่าไหร่คะ ถ้าถามเป็นกิโลเมตร เมื่อกี้เพื่อนตอบเท่าไหร่คะเมื่อกี้เพื่อนตอบไปแล้ว สามพัน ใช่ไหม อ่า สามพัน สามพัน กิโลเมตรเอ้ยสาม สามพัน เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตร กี่ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งสี่หนึ่ง อ่า สามพัน เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตร อ่าสามกิโลเมตรนะคะอ่ามาดูเลยมาดูโจทย์ของเราของของเราเลยนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะของข้อที่หนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าบิวตี้เดินทางจากบ้านไปเที่ยวน้ำตกโดยผ่านร้านอาหารบิวตี้เดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่อ่ามาดูแผนผังของเรา อ่า เดินทางจากบ้านไปเที่ยวน้ำตกไหนบ้านเขาอยู่ตรงไหนอ่าบ้านแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกน้ำตกอยู่ตรงไหนคะ อ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่าโดยผ่านร้านอาหารอ่ะร้านอาหารก็ เท่าไหร่แล้วห้าใช่ไหมคะแล้วก็ไปถึงน้ำตก อ่าต้องใช้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ เจ็ดพันสองร้อย เมตรยังไม่ถูก น้ำตกอยู่ตรงไหนคะน้ำตกอันนี้อยู่ร้านอาหารใช่ไหมคะ จากบ้านไปถึงร้านอาหารอ่าห้าแล้วก็ ไปยันน้ำตกอีกสาม ห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ อ่า สี่พันแปดร้อย เมตรหรือ หรือตอบเป็นกิโลเมตรด้วยได้เท่าไหร่คะ อ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่พันแปดร้อย เมตรใช่ไหมคะเมตร หรือ หรือกี่กิโลเมตร หนึ่งพัน หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรถ้า สี่พัน เมตรเท่ากับเท่าไหร่ สี่กิโลเมตรใช่ไหมคะสี่กิโลเมตร กับอีกเท่าไหร่คะส่วนต่างที่เหลือไม่ถึง หนึ่งพัน กับอีกเท่าไหร่ อ่าเวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะตอบตรงนี้ให้เป็นตัวเลขไทย สี่พันแปดร้อย เมตรหรือ สี่กิโลเมตร แปดร้อย เมตร อันนี้คือคำตอบ ให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วยังคะ อ่าเสร็จกันหรือยัง อ่าโอเคค่ะฝนตกหนักเลยมาดูข้อที่สองนะคะข้อที่สองบิวตี้เดินทางจากบ้านไปสวนผลไม้โดยผ่านร้านอาหารน้ำตก อ่าแล้วก็แวะบ้านคุณยายแล้วจึงมาส่งคุณยายที่บ้านบิวตี้เดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ อ่ามาดูแผนผังใหม่ อ่าเนี่ยบิวตี้เดินทางจากบ้านอ่าจากบ้านใช่ไหมบ้านอยู่ตรงนี้ ไปสวนผลไม้โดยผ่านร้านอาหารอ่ะ เท่าไหร่ละห้า แล้วก็ไปยังน้ำตกห้าบวกสามเป็นแปดใช่ไหมคะแล้วก็บ้านคุณยาย อ่าบ้านคุณยายเท่าไหร่คะ ไปยังบ้านคุณยายอีกสี่ห้าบวกสามเป็นแปดแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ สิบสองอ่าแล้วก็ไป ไป ไปไหนต่อ อ่าไปสวนผลไม้อีกสอง อ่าไปสวนผลไม้อีกสองสิบสองบวกสองเป็นเท่าไหร่ สิบสี่แล้วก็มาส่งคุณยายอีกสองเป็นเท่าไหร่คะ อ่าเป็นสิบหกเอาสิบหกมาคูณด้วยอะไร มาคูณด้วย อ่าคูณด้วยหกร้อยได้เท่าไหร่คะ สิบหกคูณด้วยหกร้อยได้เท่าไหร่ อ่าได้เก้าพันหกร้อยใช่ไหมคะอ่าก็เขียนเป็นตัวเลขไทยเก้าพันหกร้อย อ่าเก้าพันหกร้อย เมตร อ่าถ้าตอบเป็นกิโลจะได้กี่กิโลเมตรคะ หรือ หรือเท่าไหร่กี่กิโลเมตรคะ อ่าเก้ากิโลเมตร เศษเท่าไหร่เศษของมันคือหกร้อยเมตรใช่ไหมคะก็ตอบเป็น เศษส่วนที่เหลือก็เขียนด้วยหกร้อยเมตร อ่าอากินทันไหมคะนูรฟาตินทันไหม อาริสทันไหมคะ นาบินดาฮาลัน ทันไหมคะนุรฟาเดียทันไหม โอเค ทันนะคะ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ที่บ้านฝนตกหนักกันไหมคะ อาทิตย์ทำไมไม่มาโรงเรียนวันนี้ หลับอยู่ใช่ไหมครับแรกเห็นครูอาบอกว่าหลับอยู่ <laughs> <laughs> มักรอมก็ไม่มาเลยมักรอม อ่า ต่อไปข้อข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม เขาว่าจากบ้านคุณยายไปร้านขายของโดยผ่านตลาดน้ำคิดเป็นระยะทางเท่าไหร่ อ่า จากบ้านคุณยาย อ่า บ้านคุณยายอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมบ้านคุณยาย อ่า บ้านคุณยายอยู่ตรงนี้ ไปร้านขายของฝาก ร้านขายของฝากอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่านตลาดน้ำเนี่ยเขาผ่านมาตรงนี้เดินจากบ้านมาตรงนี้ แล้วก็จบตรงที่ตรงนี้ ใช้ระยะทางเท่าไหร่คะ อ่า หกพันหกร้อย เมตร หรือ หรือกี่กิโลเมตร อ่า เก่งมากค่ะ หก กิโลเมตรกับอีกหก หกร้อย เมตร อ่า ง่ายใช่ไหมคะ เรื่องนี้มีออกข้อสอบด้วยนะ คุณครูจะมีแผนผังให้ แล้วก็ให้ตอบ โดยที่มาตราส่วนแต่ละหน่วย ที่คุณ อย่างเช่นคุณจะกำหนดว่า หนึ่ง เซนติเมตรเท่ากับ สองร้อย เมตร อย่างเงี้ย ยากไหมเรื่องนี้ ไม่ยากนะคะ อ่า ให้สังเกตแค่แผนผัง อ่า ข้อสุดท้าย บิวตี้ไปไกลหน่อยนะคะ ข้อสุดท้าย บิวตี้เดินทางจากบ้านผ่านร้านอาหาร ผ่านน้ำตก สวนผลไม้ แล้วก็บ้านคุณยาย ตลาดน้ำ ร้านขายของฝาก วัด และเดินทางกลับบ้าน บิวตี้เดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า จากบ้านไปร้านอาหาร ไปน้ำตก ไปสวนผลไม้ มาบ้านคุณยาย แล้วก็ไปที่ตลาดน้ำ ร้านขายของฝาก แล้วก็ไปที่วัด แล้วก็เดินทางกลับบ้าน อ่า ครบรอบเลย ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอามาบวกทั้งหมดเลย ห้า บวก สาม บวก สี่ บวก สอง บวก ห้า บวก หก บวก เจ็ด แล้วก็บวก สี่ อ่า เป็นหมื่นเลย น่าจะเดินทั้งวัน ได้ทั้งหมดกี่กิโลเมตร เท่าไหร่คะ อ่า ถ้า ถ้าคิดเป็นเมตรล่ะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ สองหมื่นสองพันแปดร้อย เมตร หรือ ยี่สิบสอง กิโลเมตร อ่า ถ้าเขียนเต็มก็คือกิโลเมตรนะคะ ถ้าเขียนย่อก็กมจุดนะคะ กิโลเมตร กับอีก แปดร้อย เมตร อ่า อืม อารมณ์ดี <laughs> บรรยากาศน่านอน อ่า เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วนะคะ คุณครู ข้อไหนนะครับ ข้อสาม ข้อสาม หกพันหกร้อย เมตร หรือ หก กิโลเมตร หกร้อย เมตร อ่า ข้อสาม ถ้าใครที่เสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ อีก สิบ คะแนนในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เปิดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก มีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนน หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก กับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อ กขคง อ่า อลิสเสร็จยังคะ อลิส อันนี้ข้อสามลูก ข้อสาม หกพันหกร้อย เมตร หรือ หก กิโลเมตร หกร้อย เมตร หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ง่ายๆ ให้นับผีเสื้อสีม่วงกับสีเหลือง แล้วก็มาเขียนเป็นอัตราส่วน